ชุมชนชาวมุสลิมในฝรั่งเศสต่างแสดงปฏิกิริยาไม่พอใจที่มือปืนที่ไปก่อเหตุโจมตีสำนักงานของนิตยสารชาลี เอบโดอ้างว่ากระทำการในนามของอิสลามและก็ร่วมกันประณามการโจมตีดังกล่าวนอกจากนี้ชาวมุสลิมในกรุงปารีสก็ยังแสดงความวิตกว่าพวกเขาจะกลายเป็นแพะรับบาปจากการกระทำของมือปืนการแสดงความวิตกมีขึ้นหลังจากมีรายงานว่ามีการโจมตีสถานที่สำคัญทางศาสนาของชาวมุสลิมในหลายพื้นที่ของฝรั่งเศสรวมทั้งมีการยิงใส่ห้องโถงทำพิธีละหมาดในเขตโอ๊ตทางภาคใต้ ขณะที่มัสยิดในเมืองทางภาคกลางถูกโจมตีได้รับความเสียหายแต่ไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บทางการฝรั่งเศสได้ขยายพื้นที่รักษาความปลอดภัยในระดับสูงสุดตั้งแต่กรุงปารีสไปจนถึงเขตพิคาดีทางภาคเหนือหลังเกิดเหตุโจมตีสำนักงานของนิตยสารขณะที่กระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศสเปิดเผยว่าได้ระดมกำลังตำรวจและทหาร แปดหมื่นแปดพัน นายออกไปไล่ล่ามือปืนและดูแลรักษาความเรียบร้อยทั่วประเทศ ขณะที่ความคืบหน้าในด้านการสอบสวนล่าสุดตำรวจนั้นได้สอบปากคำบุคคลที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุโจมตีถึง เก้าสิบ คนในจำนวนในจำนวนนี้ถูกควบคุมตัวไว้ เก้า คนเนื่องจากมีความใกล้ชิดกับ สองพี่น้องที่เป็นมือปืนซึ่งตำรวจนั้นเปิดเผยชื่อและใบหน้าคือนายเชรีและซาอิดคูอาชีอายุ สามสิบสอง ปีและ สามสิบสี่ ปี มีรายงานว่าทั้งคู่เคยเข้าร่วมการฝึกกับกลุ่มอัลกออิดะในเยเมนนอกจากนี้นายเชรียังเคยต้องโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฐานเกี่ยวข้องกับเครือข่ายส่งนักรบเข้าไปในอิรัก